สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเมย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เมย์พาเพื่อนๆมาดูกวางป่าค่ะทุกคน ลงมาเยอะมากๆเลยนะคะ แถว Kilhus Norway ก็คือทางภาคเหนือของประเทศนอร์เวย์ค่ะทุกคน เมย์จะบอกว่ากวางลงมาเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน มีหลากหลายสีนะคะ เท่าที่เมย์เห็นมีสีขาว สีดำ สีน้ำตาล แล้วก็สีน้ำตาลปนขาวด้วยนะคะ เมย์ใช้กล้องโทรศัพท์ iPhone 14 Pro ถ่ายนะคะ ซูมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าซูมมากกว่านี้คือมันแตกค่ะทุกคน ช่วงเนี้ยก็จะได้เห็นกวางนะคะ ที่ลงมาจากป่า หรือว่าลงมาจากเขาอะค่ะทุกคน แล้วก็ได้เห็นแสงเหนือบ่อยนะคะทุกคน เมย์เก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ช็อตเนี้ยคือเมย์ไม่ตัดต่อเลยนะคะ ถ่ายยาวเลยค่ะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเห็นแบบว่าไม่ต้องตัดต่อภาพเลย ภาพอาจจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่าตอนที่เมย์ยืนถ่ายอ่ะ มันเริ่มจะมืดแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ที่ประเทศนอร์เวย์ 3-4 โมงเย็นก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ แต่มองรวมๆแล้วคือภาพสวยค่ะ อยากให้เห็นบรรยากาศไกลๆเห็นไหมคะ บนภูเขามันจะมีแต่หิมะค่ะทุกคนเห็นไหม มองไปทางไหนคือขาวหมดเลยนะคะ คือเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะ ติดลบ 5 เกือบ 6 องศาค่ะทุกคน แต่ว่าใจสู้ค่ะ ใจชอบค่ะ ชอบถ่ายรูปแบบนี้ ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ ถึงมันจะหนาวแต่ก็มันเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ มองมาฝั่งนี้เห็นไหมคะว่าท้องฟ้าจะเป็นสีส้มนะคะ มันสวยมากนะคะทุกคน แล้วก็สำหรับเมย์นะคะ เมย์ว่ามันคูลมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าบรรยากาศโดยรวมคือดีมากๆเลยค่ะ พากย์เองสะดุดเองนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าพากย์ไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พยายามที่จะพากย์นะคะ เมย์ลดเสียงจากเสียงจริงนะคะ เพราะว่าอยู่ริมถนนค่ะทุกคน ซูมเข้าไปใกล้ๆเห็นไหมคะ จะมีสีขาวสีดำนะคะ คือสวยมากเลยนะคะ เข้าไปใกล้มากกว่านี้ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าเป็นกวางป่าค่ะ ไม่ใช่กวางเลี้ยงนะคะ เราไม่ได้คุ้นเคยกับสัตว์ชนิดนี้มากเท่าไหร่ พยายามอย่าเข้าไปใกล้มันอยู่ให้ห่างมันพอประมาณน่ะดีที่สุดค่ะ แต่เมย์ชอบนะคะ คือน้องน่ารักค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ยิ่งเป็นตัวสีขาวคือสวยมากๆเลยนะคะ เมย์ก็พยายามซูมเข้าไปให้ใกล้ที่สุดเลยนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็น มันเป็นธรรมชาติที่สวยงามจริงๆนะคะสำหรับคนที่ติดตามเมย์จะรู้นะคะว่าเมย์ชอบถ่ายรูปธรรมชาติ นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือว่าสัตว์ป่า ถ้าเมย์เจอเมย์ก็จะเห็นไม่ว่าจะเป็นวิวธรรมชาติ คือมุมเนี้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน เมย์ตั้งใจถ่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ได้เอาขากล้องไปด้วยนะคะ ทุกคนลืมค่ะ คือช็อตเนี้ยเมย์ถือกล้องถ่ายอย่างเดียวเลยนะคะ เพื่อจะให้ได้ภาพที่แบบชัดเจนที่สุด เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ อยู่กับเมย์เจอธรรมชาติเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนอย่าเบื่อนะคะ ดูความน่ารักของสัตว์โลกนะคะ หรือว่าน้องกวางของเราสวยนะคะ เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจมากๆสำหรับเมย์เมย์คิดว่าโชคดีนะคะที่ได้เห็นสัตว์ป่าลงมาข้างล่าง แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ที่แบบริมถนนเลยนะคะ เวิ้งตรงนี้คือมันอยู่ลึกลงไปจากถนนไกลมากเลยนะคะ แต่ว่าใช้โทรศัพท์ซูมภาพเข้าไปมันก็เลยดูเหมือนใกล้ค่ะทุกคน เห็นไหมคะว่ามีสีขาว อ่ะพอปรับภาพให้เล็กลง เห็นไหมคะว่าน้องอยู่ไกลมากๆเลยนะคะ ทุกคน สวยประทับใจมากๆเลยค่ะ ส่วนช็อตนี้ก็ขับรถกลับบ้านแล้วนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าระหว่างทางมันสวยจริงๆค่ะ หิมะสองฝั่งทางคือสวยมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ตอนนี้ไม่เห็นใบไม้แล้วนะคะ เห็นแต่หิมะเกาะแทน ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ บรรยากาศช่วง winter ของประเทศนอร์เวย์ เก็บภาพสวยๆ ธรรมชาติสวยๆ จากประเทศนอร์เวย์ทางภาคเหนือมาฝากเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ